สวัสดีค่ะ ฝึกอ่านภาษากรีกวันนี้นะคะ พี่จะพาไปอ่านสระโอนะคะ สระโอในภาษากรีกมีสองตัวนะคะ ก็คือ O โอมิครอนกับ O โอเมกานะคะ ซึ่งสองตัวนี้ก็จะออกเสียงเป็นสระโอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่ก็จะขอรวบไปในคราวเดียวกันเลยนะคะ ตัวแรกไปกันเลยค่ะ R O นะคะ ไม่ว่าจะเขียนแบบไหนก็อ่านว่า R O เนาะ R O นะคะ อ้าวก็จะเป็นเสียงอ้าวนะคะ V O V อ่านว่า โว นะคะ Y O โง หรือ Y O โย Z O โซ อ่านว่า โซ เอ โอ สระมาเจอกันนะคะ ก็อ่าน เอ โอ ไปเลยนะ Z O โซ อ่านว่า โซ E O สระ อี กับสระโอมาเจอกันก็อ่านว่า E O ไปเลยนะ S O โซ อ่านว่า โซ E O สระสองตัวเจอกันก็อ่าน E O ไปตามตัวของมันเลยนะคะ ก โอ โก หรือ ค โอ โค ล โอ โล อ่านว่า โล ม โอ โม อ่านว่า โม น โอ โน อ่านว่า โน ค โอ โซ อ่านว่า โซ โอ โอ สองตัวลากยาวไปเลยนะคะ โอ ป โอ โป อ่านว่า โป ร โอ โร อ่านว่า โร ส โอ โซ อ่านว่า โซ ต โอ โต อ่านว่า โต หรือ ท โอ โท อ่านว่า โท อี โอ นะ สระอีกับสระโอมารวมกันก็อ่านเป็น อี โอ ไปเลย ฟ โอ โฟ อ่านว่า โฟ ค โอ โค อ่านว่า โค พ โอ โซ อ่านว่า โซ โอ สระโอสองตัวมาเจอกันก็อ่านโอ ลากยาวไปเลยนะคะ กึโอโก ตัวนี้ออกเสียงกอไก่ชัดมากนะคะกึโอโก อ่านว่าโก ตัวนี้ก็เป็นเสียงกอนะคะกึโอโก อ่านว่าโก บโอโบ อ่านว่าโบ ดโอโด อ่านว่าโด ตัวนี้จะเป็นเสียงดอเด็กชัดๆเลยนะคะ ชโอโช อ่านว่าโช จโอโจ อ่านว่าโจ จบแล้วนะคะสำหรับการฝึกอ่านเสียงสระโอนะคะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ ภาษากรีกนั้นไม่ง่าย แต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินความพยายามของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับสระอูนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ